สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาดูต้นมะนาวนะครับ มาดูประเด็นของวันนี้กันว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไปชมเลยครับ วันนี้ประเด็นที่จะคุยก็คือ การตอนกิ่งมะนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศมันแล้งนะครับ เวลาเราตอนกิ่งบางที รากยังไม่เดินนะครับช่วงที่ก่อนเราจะตอนเนี่ยมันก็มี ฝนตกชุ่มชื้นดีนะ ทีนี้มันแล้งไปครับดูมีแต่แดดจ้าไปหมดเลยนี่ ทำให้ตุ้มตอนมันแห้งนะ แห้งแบบนี้นี่แต่รากออกมาก็ยังไม่พอนะครับในการที่จะ ตัดไปปลูกนี่ครับดูนี่มันก็มีรากออกมาแล้ว แต่ยังไม่พอต่อการไปปลูกนะ เราจะช่วยเหลือเขาไม่ให้เขาแห้งเป็น ผงไปต่อไปด้วยการใช้ สลิงฉีดยากับเข็มฉีดยานะครับก็ซื้อร้านขายยา ครับ สลิงดูดก็ห้าบาทสิบบาทนะแล้วก็เข็มก็อาจจะอันละบาทสองบาทนี่เอง เราก็ เอามาดูดน้ำเลยครับเนี่ย ครับแล้วก็ เราก็จะไป เติมน้ำเข้าไปในตุ้มตอนนะครับโดยใช้เข็มนี่แหละ จิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ ฉีดน้ำลงไปนะค่อยๆบีบลงไปนี่ น้ำก็จะ ค่อยๆซึมไปหล่อเลี้ยงตุ้มตอนไม่ให้แห้งเป็นผงเกินไปนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นวิธีแก้ไข กับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคในการดูแลกิ่งตอนที่ มันแห้งก่อน ที่จะรากเพียงพอนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ